สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาติทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สวนรถไฟนะครับ พามาดู แปลงผักนะครับ แปลงพืชผักสวนครัว สไตล์ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ นี่ครับ สไตล์เศรษฐกิจพอเพียงนะครับ พามาชมพริกในกระถางที่สวยอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย พริกในกระถาง ตัวนี้เป็นดีปลี ตัวนี้เป็นดีปลีนะครับ รสเผ็ดจัดจ้านนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูมะละกอ มะละกอสีทอง นี่ครับ มะละกอสีทองสวยๆเลยนะครับ มะละกอสีทองนะครับ นี่ มะละกอสีทอง สวยๆเลยนะครับ มะละกอสีทอง ครับ บรรยากาศ สไตล์เกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับ แนวเศรษฐกิจพอเพียงก็ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ มะละกอ ข้างล่างเขาก็จะมีปลูกผัก นานาชนิดนะครับ กับพืชผักสวนครัว มะละกอสีทองสวยๆ ตรงนู้นก็จะเป็นแปลงผัก ครับบรรยากาศ มะละกอสวยๆเลยนะครับ แบบออกจุกๆเลยนะครับ สีสวยมากครับมะละกอสีทองอ่ะ สีสวย ล่างก็จะเป็นพริกนะครับข้างล่าง พริก ก็จะเป็นมะเขือ มะเขือพวง ตรงนู้นก็จะเป็น ปลูกผักสวนครัวนะครับของเจ้าหน้าที่ เดี๋ยวพามาดูมะละกออีกต้นนะครับต้นนี้ มะละกอจุกๆเลยนะครับเนี่ย สวยๆนะครับ ข้างล่างก็จะเป็น คะน้านะครับคะน้า ตรงนู้นเป็นมันเทศนะครับ มันเทศ ก็ประมาณเท่านี้นะครับ พามาชม ต้นมะละกอสวยๆนะครับ พืชผักสวนครัว สไตล์ช่องเกษตรพอเพียงวิถีธรรมชาตินะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับ